นี่ลูกหนึ่งนี่บุญ นี่ นี่ลูกหนึ่งนี่บุญ นี่ มาเก็บบวบท่านผู้ชม บวบหอมบวบหน่อยเด้ แต่บ่ได้ปลูกดอกหน่วยหน่อยบ่ต้องเอา นี่หน่อยนี่เด้บุญมันมันเถาหรือยัง
เฒ่าแล้วนะ
คำมันแก่แล้วบ่ต้องเอา กินบ่ได้
เฒ่าแล้ว
บวบกับพุ่นพี่น้อง บวบ มันเกิดเองเนี่ยบ่ได้ปลูก พุ่นอยู่กับปลายไม้พุ่น พุ่น ได้สิกินมันได้ผู้อยู่กับปลายผู้ก็มี อืม โพดโพเครือบักบวบ อยู่กับปลายต้นไม้พุ่น สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดียามแลงพี่น้องจ๋า มาหาเก็บบวบกับยายบุญ บวบก็ได้อยู่สูงกระดอก เบิ่งได้หมากเถาบ่ล่ะนี่ อุตุอุนโตนอยู่
ได้ผูกหมักได้ละเอียด
ในสายก็โลด ก็ได้บ่ เอาเบิ่งดูกระตา มันเป็นหมักบวบน้อยหมักบวบป้อมพี่น้องหมักบวบหอมนะจ๊ะ นี่
เด้
เขาต้องกอแห้งๆกอไวๆดึงเปาะ อืมบ่ได้ เครื่องบวบมันหยาบเด้
แวะจัง
กอดึง นี่ไง ดึง นี่ไงท่านผู้ชม เออ วิธีเกาะบวบนะจ๊ะ นี่ บวบก็เริ่มสิแก่เบิดแล้วล่ะ นี่ บวบหอม หมักบวบก็สิเฒ่าเบิดแล้วพี่น้อง มันเอาบ่ถึงมันสูงเนาะ สวนก็สารพัดอย่างมีเผือกมีข่ามี ป๊าดเสียงผ้าห้อง ฝนตกสองรอบแล้วมื้อนี้นะเนาะลุงเลินเกือบเอาบ่ทัน อันนี้กอหน่อไม้ของเรา ป๊าดมืดฝนมันคือสิตกแห้งคัก หน่อไม้กิมซุงนะจ๊ะผู้เขาตัดไปแล้วนอนั่นเนาะ นอนั่นตัด ยายตัดไปแล้ว ยังเหลือนอนี่นอนี่ก็สิตัดบ่ให้มันสูงเด้ คันเฮาตัดแล้วมันสิแตกแหนงเนาะ เบิ่งแหน่มักบวบนะมะกออีพี่หลายหลาย บุญในใช้ไม้นะ มักบวบแล้วมันเฒ่าหมดแล้ว พี่เมื่อนั้นนั้นยายรวยแล้วกอเครื่องกระสอบพี่น้อง เห็นบ่นี่หมากบวบ กำลังพอดีกินอยู่กับปลายผ้าวพุ่น มากออีพี่ เอามาค่อยสิ <laughs> กองลงมา นี่ท่านผู้ชมซ้ำนี่ผู้ดีกินมันเป็นหมกบวบป้อมพี่น้องเนาะ ในมันหล่นอะไรเงี้ยหน้าฝนมันก็เกิดเองมันได้บ่ได้ปลูกได้นี่นี่ มันเป็นพันธุ์พื้นบ้านหมกบวบหอมหมกบวบป้อม พุ่นเครือมันขึ้นเต็มอยู่ พุ่นหมากมันเต็มอยู่ข้างบนพุ่น เอามา มีแต่หมกบวบป้อมไม่มีหมกบวบใหญ่พุ่น นี่ เอาไปนึ่งไปลวกหรือเอาไปแกงใส่กบใส่เขียดใส่ปลาก็ได้พี่น้อง เอาเนี่ยจกเอา ใส่อันตะคุบ คุบเขียด ดึงเอา เอาบุญมาดึงกันดู กอเครือขาดดึงมาเลย เอาดึงลงมาเอาดึงเอารถ ดึงเอาอ้า นี่ เอา
ขาดแล้ว
อย่าเอาเด้อปิดเอา นี่ <laughs> ท่านผู้ชม
จ้า
สามลูกอ่ะ ฝนก็สิตกเพราะฝน ไปออกมีเบิดทุกอย่างพี่น้องอันนี้เครือมันนะจ๊ะ บ่แม่นมันเกิดเองได้ปลูก มัน เครือมันเครือบักบวบ อืม ขึ้นอยู่กับปลายยอดพุ่น มีแต่เครือบักบวบเครือบักบวบก็ขึ้นฮอดปลายพุ่นพี่น้อง ทั้งเครือบักบวบเครืออันเสาวรสพุ่น อยู่กับปลายยอดพุ่นกินบ่ได้เลยลูกมันเนี่ย อันนี้ก็เครือบักบวบนี่มันเฒ่าไปแล้ว เนาะ มีแต่บักบวบป้อม อันนี้ก็เสาวรสนะจ๊ะ คุณยายแล้วปลูกเนาะ มันขึ้นต้นตุ่มกามันหล่นอยู่ซุมื้อ อืม พุ่น ลูกมันอะ ลูกเสาวรส พุ่นเครือบักบวบนะพี่น้องมันขึ้นนั่นขึ้นปลายพ้าวปลายต้นไม้พุ่นกินบ่ได้มันสูงอืมหมากหน่อยมันเนี่ยบวบป้อมหมักบวบนั่นฝนปล่อยๆลงมาแล้วท่านผู้ชมมื้อนี้แห้งสิพายุเข้านี่ไงบวบของเรานี่บวบนะจ๊ะกว่าสิลงมาฮอดพื้นก็ซ้ำเบิดละแตกเบิดแล้วมึงแน่อืมบวบหอมเอาไปลวกไปหนึ่งกินกับป่นกับแจ่วมันยังอ่อนเด้อพี่น้องซ้ำนี่อ่อนนะจ๊ะนี่นี่แต่มันค่อนข้างอยากอะไรล่ะเนาะบ่ได้อึดบวบนะจ๊ะมีแต่บวบน้อยบวบธรรมชาตินี่ลูกมันโอ้นี่นะข้างในนี่ซ้ำนี่เก็บได้นี่นี่นี่ซ้ำนี่เก็บได้เนาะซ้ำนี่ผู้ใดกินคันปลามันใหญ่แล้วมันก็แก่กำลังเป็นหมักหน่อยหลายพี่น้องจ๋ากอบวบจากสวนของเรานะจ๊ะมันหลายพี่น้องก็เลยบ่มีแนวใส่ดอกแต่ว่าเก็บคันบ่เก็บมันก็เฒ่าเด้มันหลายมื้อนั้นยายรวยแล้วเก็บเครื่องกระสอบพุ่นน่ะเนาะเก็บเมื่อไว้ตอนนี้ฝนได้ปล่อยๆลงมาแล้วท่านผู้ชมเบิ่งแน่บรรยากาศมืดฝนฟ้าแตกผ้าห้องฝนยังมาสร้างตกช่วงนี้เนาะมื้อนี้ตกสองรอบแล้วเด้แต่บ่โดนเนาะทั้งพุ่นตกเบิดแล้วตอนนี้มืดบ่เห็นหยังเด้พี่น้องอุ้ยป๊าดเสียงฝนพุ่นฝนกำลังมาเสียงฝนเอิดๆอยู่เบิ่งแน่อืมมืดฝนนะตอนนี้เสียงฝนมาแล้วเอิดๆพุ่นทั้งพุ่นก็ตกแล้ว หลังจากที่มืดฝนมาแป๊บเดียว ทั้งผ้าแตกผ้าห้อง ทั้งลมแรง ฝนก็ได้ตกลงมาแล้วพี่น้องจ๋า บรรยากาศเย็นชุ่มฉ่ำอีกครั้งหนึ่ง ตกก็ไม่ได้ตกค่อยๆเด้ ตกแห้งพร้อม ตกจนบ่เห็นอย่างนะตอนนี้ สี่โมงครึ่งนะจ๊ะ ตกรอบที่สามแล้ว รอบแรกสองรอบก็บ่แห้งปานใด แต่ว่ารอบนี้น่ะ ไม่ธรรมดา อืม ตกแป๊บเดียวนะน้ำอ่างน้ำหงกันได้นี่ นี่ ผู้ใดเกี่ยวเข่าช่วงนี้ก็สิบ่รอดเนาะ โดนเต็มเต็ม ตกทุกวี่ทุกวัน ตกไม่มีฤดู บ้านบ่าวหมีเอิ้นว่าตกแบบบ่มื่นหูมื่นตา ช่วงนี้ทั้งๆที่อยู่ในช่วงเกี่ยวข้าว ช่วงฤดูเก็บเกี่ยว มันน่าสิเบิดฝนแล้วเด้แต่ว่า ฝนกลับมาตกแห้งป่านนี้ เออ เมื่อวานนี่ก็แห้งเขาเจ้าว่า อยู่บ้าน มื้อนี้แห้งกันหนักกว่าเมื่อวานอีกเนาะ ผู้ใดที่เกี่ยวข้าวบ่แล้ว ก็เอาใจช่วยนะช่วงนี้ มีอยู่ใสแน่พี่น้องที่ฝนที่ตกดีคืออันบ้านบ่าวหมีเนี่ย เบิ่งแน่ ตอนนี้อยู่อ่า ตูบสาวัน เนาะ เบิ่งแน่ ฝนฝน ตกจนบ่เห็นหยังเบิ่งแน่หมู่เจ้า เออ น้ำในไหนาน่ะจากที่แห้งๆพุ่นมีน้ำแล้ว สงสัยป่าสิได้ลงตรงอีกครั้งหนึ่งอยู่ ดีแต่บ่ได้ทันหื้อตรง เนาะ พูน ลมพร้อมได้ลมลม น้ำนางให้หน้าแล้วจากที่แห้งๆ อืม คือมาเป็นจังซี่ ฝนหลงฤดูบ่หรือจังใด พายุกับพายุโพดโพ ลูกนั่นลูกนี่อยู่ ดีแต่ลุงเลิน เนาะที่ปั้นเขาแล้ว ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายกลัวสิแล้วก็เกือบตาย เขาบ่แห้งเขาเปียกมันปั้นยาก อืม ตก ตกจนได้เฮ็ดนาอีกรอบเนอะ หรือว่าตกจนได้ยามตรงอีกรอบพุ่นเนาะ ฟ้าก็ฮ้องเด้อพี่น้องปกติฝนมันอ่าฝนตกนี่ฟ้าบ่ฮ้องแต่นี่ฟ้าฮ้องคล้ายๆคืออั่น ฝนตกใหม่จังซี่ล่ะ อืม ตกแท้ตกว่านะจ๊ะ เบิ่งแน่พี่น้องจนบ่ได้เห็นหยังขาวๆเลยคือฝน อืม อืม แต่ว่ามันบ่ได้ตกตามโงนเมฆนี่คือมันมืดเบิดเนาะรอบนี้มืดหมด ตกแท้ตกว่าตกทุกพื้นที่ แต่ว่าตกแบบนี้สิเหิงเด้ มันมืดแบบ มืดทุกพื้นที่อ่ะ อืม อืม ตอนนี้น้ำท่วมผักยายรุ่นแล้วพี่น้องจ๋าแล้วผู้ปลูกผักก่อนหมู่น่ะ ผักเราใหญ่เด้ใกล้สิได้เก็บกินแล้วเพราะว่าน้ำท่วมอีกแล้วนี่ โพดโพ ตกได้ตกดี ตกทุกวัน ฝุ่นมืดเบิดเด้ทั้งบ้านก็บ่เห็น ตกทุกพื้นที่ ตกจนบ่เห็นหยังเนาะ ผ้ากับห้องพ่อฟ้า อู้ยพี่น้อง น้ำไหลแล้ว ฝนบ่เซาจักเทื่อ พูน น้ำท่วมบ้านบ่าวหมี โอ้ย เบิ่งนะ ตกปานเดือนหกอโลด ปุ่นเป็ดพักกันเล่นน้ำเสยแหม ถือใจเป็ด น้ำท่วมบ้านแล้ว โอ้ย ตายแล้ว ฝนหลงฤดู เบิ่งแน่น้ำท่วม ฝนตกยังบ่พอสิบนาที ตอนนี้น้ำท่วมบ้านเบิดแล้วพี่น้อง เออ เดือนหกก็บ่ป่าน ฝนตกใหม่ก็บ่ป่าน ดู สิได้ลงยามตรงอีหลีได้นี่ ป่ามันแห้งลงเด้ ฝนโดนๆฝนตกเทื่อนี่ป่ามันตื่นเต้น เบิ่งแน่ ตกแห้งคัก น้ำนะพุ่น หมู่เจ้า อันนี้ฝนตกเดือนพฤศจิกา แห้งก็แห้ง แบบบ่หยุดเลยเด้ โพดโพ ตกแท้ตกวายหลีเด้ ทั้งตกทั้งลม กองเพื่องลุงเลินน่ะเปียกพี่น้อง หลังจากที่ปั้นเข่าแล้วเบิ่งนะ กองเพื่องเพิ่นน่ะ เพิ่นว่าแจกเขาเจ้ามาอัดก่อนฟางให้อยู่ พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ รอติดตามคลิปต่อไป สิลงไปยามตรง ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี น้ำท่วมบ้านแล้วตอนนี้